สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดนะครับ ยูกิโอ นะครับ ที ซี จี นะครับ Maximum Gold นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องหนึ่งกล่องนะครับ กล่องเล็กนะครับ ในหนึ่งกล่องก็จะมีสี่ซองครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่านี่ครับ กล่องจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ กล่องจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ นี่ครับ เป็น English Edition นะครับ นี่ครับหน้าตากล่องครับ ครับด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราจะมารีบเปิดเลยนะครับ นี่นะครับอ่าในนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมี สี่ซองนะครับ ใน ในซองนะครับเขาก็จะเขียนไว้ว่าครับว่า อาจะมีเจ็ดการ์ดนะครับ และ ในในหนึ่งแพ็คนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเขียนว่าเจ็ดการ์ด every pack นะครับ ก็จะมี ก็จะมี no อ่านี่ครับบอกว่าจะมีพรีเมียม จะมี Gold Letter Rare Card นะครับ ห้าใบนะครับแล้วก็จะมี Premium Gold Rare สองใบนะครับ โอเคนะครับมาจะดูครับสี่ซองนี้นะครับผมจะได้อะไรนะครับโอเคไปดูกันนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ครับ Master นี่คือ Master Blade นะครับ โอเค อันนี้มาโดเช่นะครับ อ่าอันนี้ฟิล อินโวกนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ใบชุบ อันนี้ใบชุบ ของ Dark Lord นะครับ อันนี้ของ Flame Buffalo นะครับอ่านี่ต่อไปเป็นโกแลนะครับ ซิงโคอ่านี่ครับ เป็น อันนี้เป็นบอลนะครับเป็นบอลซิงโครนะครับแล้วก็กับดักครับอ่าพระเจ้าครับ นี่เป็นพระเจ้าครับโซเลมจัดเมนนะครับ อันนี้เผื่อเป็นการใช้งานนะโอเคเนาะ อ่าซองที่สองนะครับ ก็ใช้ได้ มา ห้า Union Scramble นะครับของ เอ็ก วาย แซด นะครับ อันนี้มาโดเช่เนาะ อ่า Tactics นะครับ Tactics อันนี้ ปึ๊บ มาวาร์ปเกิล ปึ๊บ อ่านี่ฟิลซิกสมัยครับโกเลยครับ อ่า Monster Reborn โอ้โห นี่ อ่านี่ เป็นการ์ดสามัญเลย เฮ้ย โอ้ นี่ โอ้อันนี้ใช้ได้เลยครับ อ่า นี่ Fantastical Dragon นะครับ นี่อันนี้เป็น New Art เนาะครับ New New Art New Art เลย โอเคเลยครับนี่ตัวนี้ มันไม่มีราคาเลยครับ โอเคเลยโอ้นี่ได้ New Art แล้วตัวนี้ อุ้ย มา อ่านี่ก็คือ ฟิลของ Noble Knight นะครับ อันนี้ไฟ Formation นะครับ อันนี้ของ ของไฟอ่าของ ของแก๊งของ อันนี้ครับของ ไฟฟิสนะครับ อ่าอันนี้การ์ดเสริมของ ของพวกกลุ่มของไฟฟิสก็ได้นะครับ อันนี้เป็นของ สามัญของธาตุไฟเผ่าสัตว์ป่า เออของนักรบสัตว์นะ อันนี้จูนิ่ง ฮึบ อ่าแล้วก็ เฮ้ย โอ้โทไก ใช้เป็น วิกับดัก โอ้ย Infinity มาโอ้นี้ โหนี่สุดยอดเลยครับวันนี้ โอ้อันนี้เป็นการ์ดที่แพง แพงเกือบที่สุดนะใน ในกล่องเลย ในกล่องเลยครับอันนี้ Infinity Impotent นะครับ สามสิบเหรียญเห็นจะได้ โอ้ อันนี้โหดอันนี้โหด ไมโครวาเรโอ้สตอมฟอร์สตอมฟอร์สอันนี้สตอมฟอร์สครับ อันนี้เอาของดาร์กลอดครับ Warrior Lady ครับ Miracle Contact ครับพี่อ้าว Lightning โฮครับ และสุดท้ายเป็น อุ้ย เขียว โอ้โหอโปโลซ่า นี่ใบนี้เลย โอ้โห อันนี้สุดยอดมากครับ อ่าอันนี้ถือว่าเป็น อ่า เป็นกิมมิคใบหนึ่งครับ ของในชุด ในชุด อ่า Maximum Gold เลยครับอันนี้ Apollousa Bow of the Goddess นะครับ มีหายไปนะครับตัวนี้ โอเคเลยครับโอ้สุดยอดครับ ได้สามใบเลยได้ทุกใบใช้งานนะ โอ้โห มีได้โฮปโฮเนมากับโฮปโฮปไลนิ่งด้วยยอดสุดยอดเลยโอ้มา มากับ Monster Reborn อันนี้ ถือว่าสุดท้ายคือโหดจริงครับ โหดจริง โอเคครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ